มีอะไรมีอะไรก็คุยหน่อยนะ กลับมาบ้านที่ไรต้องภาวะ ธุระมีตั้งเยอะ งานก็มีตั้งแยะ เธอทำไมไม่เคยเข้าใจ ก็ฉันน่ารักอย่างเนี้ย เธอยังชอบทำร้าย ใครแล้วมันจะทนเธอไว้ วันนี้เมียไม่มี วันนี้ฟรีหนึ่งวัน ไม่เอาไม่เอาไม่พูดถึงน่ารำคาญ เอามาฉลองดีกว่า
เอาเถอะค่ะก็รีบกลับมาทานข้าวเย็นแล้วกันนะคะเดี๋ยววันจะรอ <laughs> ค่ะ เอ่อ ผาชื่น ทำไมหนูไม่บอกคุณพ่อล่ะจ๊ะว่าวันนี้หนูชวนเลิศลบมาทานข้าวด้วย
แหม ก็กลัวถ้าบอกไปนะคะคุณแม่คุณพ่อก็จะไม่ยอมกลับบ้าน ดูดูแล้วเนี่ยคุณพ่อท่าทางจะไม่ชอบคุณเลิศลบนะคะ
<laughs> โอ้ยคิดไปเองหรือเปล่าลูกแม่ดูแล้วก็พ่อเขาก็ชอบคุณเลิศลบอยู่นะเพียงแต่ว่าเขาแค่ไม่ชอบผู้ชายทุกคนที่เข้ามาจีบหนูแค่นั้นเอง
<laughs> ก็เขาว่ากันว่านะคะผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยมักจะห่วงลูกสาวใช่ไหมคะ
อืมไม่ถึงขนาดนั้นหรอกจ้า นี่นี่จะบอกอะไรให้ คุณพ่อของหนูเนี่ยนะเขาเป็นคนรักครอบครัวรักงานอย่างอื่นน่ะเขาไม่สนหรอกนะ แต่ว่าถ้าจะมีเจ้าชู้ไปบ้างเนี่ย ก็ยังไงสิ ไม่ทิ้งลูกทิ้งเมียหรอกรู้ไหมยายชื่น
<laughs> เออยายยีจ้ะฉันกลับบ้านก่อนนะ
ค่ะนาย เอ๊ะแต่ตอนเย็นนี้นายมีนัดงานเลี้ยงปาร์ตี้ เก้าสิบห้า ปีกับหม่อมกอไก่นะคะ
อย่าทำหน้าเครียดแบบนั้นนี่ยาหยีเธอก็ส่งไอ้พวกดอกมุ้งดอกไม้ไปแล้วก็บอกฉันให้ว่างสิ เธอโกหกตอนก็ได้จำได้ไหมตอนฉันรับเธอมาทำงานเนี่ยคุณสมบัติเลขาฉันคืออะไร หนึ่งโกหกตอนสองรักสนุกสามไม่หวงตัว <laughs> ไอ้ไม่หวงตัวเนี่ยคิดมากไหมครับว่าต้องเขารู้จักเข้าสังคม อย่างฉันนี่ครอบครัวและงานมาเป็นอันดับหนึ่งเข้าใจไหม
บอสบอส
Hey boss
เฮ้ยนี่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 มีเรื่องจะชวนหน่อยพอดีได้บัตรเชิญมาวันนี้เขามี การประชุมวิชาการเรื่องสปัสซัม ซินโดรม
โอ้ยตายวันนี้ฉันนัดคุณพากินข้าวไว้ด้วย
เฮ้ยอย่าเพิ่งสิดูรูปวิทยากรก่อนคนที่จะพูดเนี่ยนะให้เราฟังเนี่ยนะโอ้โหนี่เพื่อเปลี่ยนใจ
เฮ้ย
เชิญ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 นะครับเชิญครับ
อ่า มันคงไม่เป็นไปไม่ได้หรอก
ผมกำลังจะเปิดให้ ซึ่งส่งผ่านทางพี่เปรมครับพี่เปรมช่วย
งานมันเยอะ
present นะครับ
ให้ดูให้ดูตั้งแต่หน้าหนึ่งนะครับวิทยากรสองท่านแรกเห็นก็จะ เป็นยังไงล่ะครับท่านต่อไปที่จะร่วมอภิปราย
การได้เหรอการมา เดี๋ยวทำไมทำไมสมองเขาใหญ่อย่างเงี้ย
ผมคัดมาแต่สมองโตๆแต่
แล้วดูคนนี้สิความรู้แน่นปัก เฮ้ย เออเอ๊ะ
คะ
คืออย่างงี้ ลืมลืมไป ฉันต้องเข้าไปสัมมนางานวิชาการ มันโอ้โหมันช่วยไปโทรไปบอกเมียฉันนะบอกว่าฉันไม่ว่างวันนี้นะให้เขากินข้าวไปเองแล้วกัน นะทำเสือให้ขึงขังด้วยเข้าใจไหม
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ไปทุกคนไปเดี๋ยวสัมมนาไม่ทัน
เอาทันเอาทันปีนึงมีหนเดียว
เฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยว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 บอสเดี๋ยวก่อนเรา นี่บอกให้ฟังก่อนนะที่นี่มันชื่อปั๊บปั๊บเอนเตอร์เทนเมนต์ครับนะเป็นสถานที่ที่ cozy exclusive แล้วก็มีคลาสมากคือมีระดับข้างในนี่ผู้คนจะไม่พลุกพล่านจะมีอะไรต้องโทรจองกันก่อน
ไม่งั้นของดีๆโดนซิลไปก่อนหมดเราต้องโทร
เฮ้ยไอ้เลิศ แน่ใจนะว่าว่าจะไม่ไปด้วยกันแล้วไม่ใช่มาด่าทีหลังว่าไม่ชวน
เออไม่ไม่อะพี่ผมผมมีธุระผมต้องติดธุระผมต้องไปธุระพวกพี่ไปกันเถอะนะ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจแต่เดี๋ยวจะบอกน้องๆให้กันแล้วกันว่าผมเนี่ยชื่อเลิศลบนะก็เดี๋ยวตั้งมีอะไรกันแล้วเดี๋ยวน้องๆจะได้เรียกชื่อเลิศลบเลิศลบเลิศลบดีนะเอางี้นะ
ได้ได้ได้ก็ดี เอาเถอะเอาเถอะขอขอให้พี่พี่ไปกันนะก็ขอให้เออเป็นสุขเป็นสุขเถิด
มันเป็นสุขเป็นสุขฟังดูเหมือน ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่
ไม่ใช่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 นี่จริงๆหมายถึงว่าคือไปแล้วก็ขอให้มันมีความสุขอ่ะเข้าใจไหมไปมีความสุขความสุขท่านนะเธอเออไปกันเถอะผมขอตัวก่อนนะครับ เชิญครับ
จกจะบ้าเหรอวะไปเชิญมันมาทำไม ว่าเดี๋ยวนะเรื่องที่เราไปก็รู้ไปถึงหูลูกสาวฉันแล้วก็ไปถึงเมียฉันในที่สุดก็ซวยกันใหญ่เลยคราวนี้
โอ้ยไม่หรอกครับไอ้เลิศไม่ใช่คนอย่างนั้นเชื่อผมเถอะ ว่าแต่ว่าตอนนี้มันถึง เวลาแล้วที่เราที่ผมได้นัดหมายเอาไว้เราก็ควรจะไปปั๊บปั๊บไอ้ประเทศนั้นดีกว่าปั๊บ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 
คือยังไงก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าผมเห็นคุณกำชัยเนี่ยออกไปกับคุณเปรมนันท์แล้วก็คุณพันสง่า เห็นเขาบอกว่าเขาจะไปเที่ยวผู้หญิงกันหรือไงเนี่ยครับ อ๋อ คือคือไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ได้ไม่ได้ไปเที่ยวผู้หญิงครับก็ไปไปกันสองคนครับคุณพันธ์กับคุณเปรมไปครับคุณกำชัยไม่ได้ไปครับ
นี่นี่อย่านะอย่ามาปิดบังกันนะเอ้ยจะจักจะเป็นลม
คุณแม่คุณแม่นั่งก่อนใจเย็นๆนะคะคุณแม่ใจเย็นๆคุณแม่คะคุณแม่คุณแม่ท่องอรหังไว้ดีกว่าค่ะคุณแม่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ครับอรหังอรหังสัมมาครับ
อรหังค่ะค่ะ
ยังยังไม่ตายอุ้ยเด็กสมัยนี้มันไม่รู้เรื่องเลยอลาหังนี่เขาเอาไว้ท่องก่อนจะสิ้นลม
อ๋อ
แน่ใจนะยืนยันนะว่าคุณกำชัยไม่ได้ไปกับพวกนั้น
ครับ ไม่ไม่ไม่ได้ไปจริงๆครับไม่ได้ไปไม่ได้ไปฮะคุณพันธ์กับคุณเปรมไปสองคนครับคุณกำชัยไม่ได้ไป
ดูสิ แม่นี่สงสารคุณหญิงกลอยกับน้องจิตจริงๆเลยสามีนี่แอบไปเที่ยวเสเพลไม่เว้นแต่ละวัน
ครับ
นี่แน่ๆต้องอ้างคุณกำชัยแน่ๆเลยว่าไปสัมมนาคุณกำชัย
สงสงสัยครับ
อย่างนี้ต้องโทรไปฟ้อง
เอ้ยคุณแม่คะคือเชื่อเชื่อว่าอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยดีกว่าค่ะคุณแม่
ไม่รู้แหละฟ้อง ได้หรอกเรื่องอย่างนี้นะผู้หญิงเราต้องผนึกกำลังกันไว้มีพันธมิตร
คุณแม่เชื่อนะ
ต้องฟ้อง ฮัลโหล น้องจิตเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ ตายแล้ว
อีกแล้วเหรอคะเนี่ย ขอบคุณมากนะคะพี่วัน จิตไม่ปล่อยไว้แน่ค่ะ
พี่รอดนี่ เห็นไหมว่าทำให้เกิดเรื่องอ่ะ ไม่น่าจะบอกคุณแม่เลยอ่ะ
การนะคะน้องจิต
พี่ไปรู้ได้ยังไงล่ะครับพี่ไม่รู้เรื่องอ่ะก็
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ก็นึกว่าเออเขาแบบว่าไม่มีความลับต่อกันเป็นแฟนกันอย่างเงี้ย
นี่คนซื่อนะระวังไว้เถิดนะแหมทำเป็นอยากจะได้คะแนนนิยมจากคุณแม่
ค่ะ
ระวังตัวนะจะเข้าตัว
ค่ะพี่มีเรื่องจะบอกค่ะคุณหญิงคืออย่างนี้นะคะคุณเปรมกับคุณพันธ์น่ะหนีไปเที่ยวผู้หญิงกันอีกแล้วค่ะ
คุณพี่วรภาทราบได้ยังไงล่ะคะ
แหมได้มาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ค่ะรับรองนะคะเรื่องนี้เรื่องจริงค่ะ
เธอมองอย่างนี้มองอย่างนี้ฉันแทบจะบ้าเธอมองจ้องฉันมองจ้องฉันเหมือนเธอจะฆ่า วันนี้เมียไม่มี วันนี้ฟรีหนึ่งวัน ไม่เอา
คุณเปรม ทำไมมันดูโป้งโล่งอ้างว้างวงเวงพิกลเฮ้ย
คืออย่างนี้ครับบอส ที่นี่เนี่ยเขาจะนัดแขกมาคนละเวลากันหมดเพื่อให้ไม่ให้แขกเนี่ยชนกันแม้กระทั่งคนรู้จักกันก็ไม่มีทางที่จะได้เห็นหน้ากัน <laughs> สงวนไว้สำหรับชายไทยที่มีรสนิยมอย่างพวกเรา
พี่เป็นรสนิยมดีอ่ะผมชอบ แต่แพงหรือเปล่าพี่รสนิยมขนาดนี้เนี่ยภรรยาผมเนี่ยเป็นพยาบาลนะพี่ไม่ใช่หมอ
น้องพันธุ์สุดที่รักของพี่ เรื่องนั้นไม่ใช่สำคัญ เพราะว่าเมียพี่เนี่ยเป็นคุณหญิง
งั้นเชิญคุณชายก่อนแล้วกัน
ผมก็ได้พี่เปรมเนี่ยแหละครับเป็นที่พึ่ง
ตามผมมา
ครับผม
ผมน่ะถนัดที่นี่ช่ำชอง มันก็เป็นอย่างนี้แหละจ้ะ
ป้อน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 
เออนี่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 เออพวกเราเออบอสครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพา น้องฮันนี่เนี่ยไปปรึกษาเรื่องงานส่วนตัวกันก่อนแล้วกันนะครับ
อ๋อได้
ไม่ไหวแล้ว
สงสัยก็จะมีพวกสไลด์มัลติวิชั่น ได้ได้เสร็จแล้วกลับมาเจอกันที่นี่นะ
ครับ
หลงเปล่า
ไม่มีตัง นี่น้องแคทดูแลท่านรองให้ดีท่านรองนี่เป็นถึงรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทเราทีเดียวนะ รู้ใจไหมบริษัทอะไร ผลิตนมตราแม่จ๋าทีเดียวนะ
โอ้เหรอคะ
ดูแลให้ดี
เออคุณอาค่ะอย่างงั้นเราสั่งเบียร์ไปดื่มต่อที่ห้องดีกว่านะคะ เพราะว่าน้องแคทอะอยากรู้เรื่องนมแม่จ๋าค่ะ
เอ้ย อาก็อยากจะเล่านี่นะการทำนมเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นงานแบบปลอดภัยนะอาเนี่ยเคยไปฝึกรีดนมวัวมาไปรีดนมวัวตัวผู้โอ้โหสู้กันอยู่นานมันโมโห ไปไปไปเล่ากันเลยก่อนไปไป
ไปไปผมไปไปด้วยกัน
ไปไปอย่างนี้อย่างนี้ไปเออ
วัวตัวผู้มีนมด้วยครับ
ไปอย่างนี้ไปเลยไป โอ้ยเราสู้กันอยู่นะหมอบฟาดหมอบ
เออ
พี่ไม่เห็นพูดอะไรเลยคะ ไม่ชอบน้องแอนเหรอคะ ถ้าไม่ชอบน้องแอนไปหาคนอื่นให้ก็ได้นะคะ
อืม โอ้ยชอบสิจะชอบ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 มากเลยชอบน้องแอนมากเลยแต่ยังไม่ได้คุยเลยว่าค่าเสียหายเท่าไหร่ยังไงจ้ะเนี่ย
อืมโถนึกว่าเรื่องอะไร น้องแอนคิดก็สองชั่วโมงแรกนะคะ ก็สี่พันค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ชั่วโมงต่อไปชั่วโมงละพันห้าถ้าชั่วโมงเศษก็ตีเป็นสองชั่วโมงค่ะ
น้องแอนคิดเป็นเหมือนค่าที่จอดรถเลยนะจ๊ะ
อะไรนะคะ
คือว่าเออคือหมายถึงว่าพี่หมายถึงว่า ต่อรองหน่อยได้ไหมคือเป็นแบบว่าชั่วโมงละพันพี่ว่าสมเหตุสมผลนะคือแบบว่าแอนได้ตัวพี่ไปพี่ได้ตัวแอนมา พี่ก็ลูก
ชั่วโมงละพันเนี่ยนะคะ
นั่นนะนั่นนะ
ปั๊บปั๊บเอนเตอร์เทนเมนต์ของเราไม่มีหรอกค่ะ ถ้าคุณจะเอาชั่วโมงละพันนะคะ ก็ต้องไปหาเอาที่อื่น คือว่า อืม เนี่ย มันไม่มีหรอกค่ะ ถ้าคุณไปหาได้เนี่ย ก็คงเป็นประเภทพวกวัตถุโบราณนะคะ โชคดีนะคะ
คือไม่ต้องน้องแอนน้องแอนอย่าทิ้งพี่สิน้องแอนอย่าทิ้งพี่พัน พันสองอ่ะ อะไรวะ โอ้ยพี่เปรม เปรม โอ้ยท่านกำชัยท่านรอง รวยๆกันทั้งนั้น เฮ้ยพี่เปรม มันไรแล้วพี่ นี่ดึกป่านนี้แล้วเมียผมยังไม่นอนอีกอะนี่มันไม่ชอบมาพากลแล้วพี่เปรม
บรรยากาศมันทำแม่งทำแม่งวะ หรือว่าจะจับได้ว่าพวกเราหนีเที่ยว
ทำไงก็ดีพี่เปรม
เอาอย่างนี้แม่พัน ปากแข็งเข้าไว้ยังไงก็ไม่ยอมรับอย่างเดียวแกไม่รับฉันไม่รับบอสไม่รับแล้วใครจะมาจับผิดเราได้
เอาวะพี่เปรม พี่ไม่พูดผมไม่พูดเรา พูดแบบเดียวกัน